ครับสวัสดีครับอยู่ผมช่องคิงดั้มซิ่ง ก็ลงท่อวางท่อกัน วางท่อกันหน่อย ค่อยวิ่งดินกันใหม่ทำถนนกันก่อน วางไหมที่ โอ้สิวางคู่เหรอ วางคู่ครับวางท่อคู่ วางคู่ครับวางคู่เปลี่ยนทิศทางน้ำใหม่ แต่ก่อนทางน้ำอยู่โน่น เปลี่ยนมาใส่ทางนี้แทน
งานมาเฮ็ดไหนว่าซั่น ไม่โดนไม่โดนแล้วคือมันสอบไกลต่อบ่
เหลืออีกคันหนึ่ง
โทรศัพท์ไปแน่จ้อย
ทำทางมาตรงนี้ครับเพื่อจะได้วิ่งขึ้นไปเอาดินข้างบน ทำทางข้ามตรงนี้ จังดันเอาครับ ครับ
ระหว่างเขาสู้มาเดียวเขาสู้บ่ได้ที่
ก็จัดวางเรียบเรียงใหม่ครับ ฮ้อน ฮ้อนก็อดเอา ส่วนผมใส่ปอปลาข้างบนครับบนรถ วางท่อเสร็จก็จะทำเอาดินมาใส่แล้วก็ จะขึ้นไปเอาดินข้างบนมา ขุดสระ ขุดสระตรงไหนไม่รู้ แกบอกอยู่ อีกอีกอีกไป ก็จะเปลี่ยนทางน้ำ เปลี่ยนทางน้ำไปฝั่งทางโน้นครับ เราก็อยู่กับเจ้าฮิตาชิเหมือนเดิม นี่เร่งเครื่องไม่แรงนะครับนี่ การทำงานก็ยังแรงอยู่ แต่เร่งเครื่องนะไม่แรง เพราะว่าพวกนี้ต้องใช้ความระมัดระวังครับ เวลา จับเวลาอะไรมันเดี๋ยวมันจะหนีบมือกัน ก็ต้องเร่งเครื่องเบา ลูกสุดท้ายครับ ลงไปเรียบร้อย เดี๋ยวขยับรถออก ไปเลย ก็วางเป็นที่เรียบร้อยครับ เหลือแต่แลดปูน บอกหรอมันค่าขอเกาะ
มันทำเวลาเราจะเปลี่ยนไปเนี่ย อีกอันนี้ แต่ก็ดันออกมาอีก เดี๋ยวนะ คือไปก็ดัน กำลัง นะ
ตัวนี้ได้ครับมันตรงกว่า ตัวนั้นที่มันงอนี่นั่น ตัวนี้ผมว่ามันได้แล้วนี่ ตัวนี้มันต้องดึงกลับมาพี่
ตัวไหน
ตัวนั้นนะครับ
เดี๋ยวให้เราเอาตัวนี้หมุนให้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะงกปูนมันจะกิ้งนี้ไง
อ๋อ
เดี๋ยวจะเอาตัวนี้กลับจังเลย
จะใส่ปูนก่อน
ถ้าบอกที่นี่ลงมามันก็จะกิ้งนี้คือเก่าเตี้ย
ดึงขึ้นนะ
แล้วก็มันห่างหลาย
ครับ อันนั้นมีแต่สามท่อนนั่งหน้าน่ะ พ่อ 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 เอาตัวนี้ก่อนนี่ ตัวนี้ ตัวนี้ก่อน พ่อ พ่อ ตัวแรก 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 นี่ นี่ ทางกลางน่ะ ตัวทางกลางนะครับนั่น
ก็แห้ง
ได้แล้วครับ ได้แล้วล่ะ แม่น โอ้ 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 โอเค โอเค เหลือแรดปูนครับ อันนั้นใส่ได้บ่ทางกลาง บ่แรดปูนก่อนบ่ บ่แรดปูนก่อนบ่ครับ
บ่ ให้เราใส่ลงไปจักหน่อย เดี๋ยวบอกให้เราเซา เดี๋ยวจะเอาปูนอมนี่ไง ให้เรา
สิใส่แต่ข้างบนบ่
หนุนท้องเลย บ่ใส่ให้เทียบ ไปบอก
พี่ พี่ พี่
ให้เราใส่หนุนตีนไว้ เดี๋ยวจะเอาปูน โอเคครับ ตามเอามาจกครับมา เดี๋ยวผมปูน เดี๋ยวรถอัดลง
พอแล้ว พอแล้ว
ทางนี้บ่ใส่ บ่ทางนี้บ่
โอ้ ใส่นั่นบ่
เดี๋ยวสิเอาปูนยาเทิง
เอียก เอียก พ่อ พ่อ ก็รอแรดปูนครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ